เสียงก็ยังไม่ค่อยจะหายเป็นปกติค่ะ แต่ว่าอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆ ผ่านการทำเมนูอาหารจากครัวของซาร่าค่ะทุกคน เช้านี้ซาร่าก็ทำเมนูง่ายๆค่ะ ค้นหาว่ามีอะไรในตู้เย็นก็เอามาทำทานให้ได้อาหารมื้อแรกก่อน วันนี้มีนัดกับช่างที่จะมาทำการล้างเครื่องกรองด้วย เขานัดไว้ประมาณ 11 โมงก็คิดว่าทำเมนูนี้น่าจะเสร็จทันค่ะ เป็นคนไม่ค่อยออกไปหาอะไรนอกบ้านทานค่ะ ชอบทำเองมากกว่า เพื่อนๆเวลาใส่ทูน่าลงไปนี้ให้รินน้ำออกจากกระป๋องให้หมดก่อนนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วการผัดของเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เวลานานขึ้น ถ้าใครมีแครอทแล้วก็ข้าวโพดนี่ใส่ลงไปด้วยนะคะ เมนูนี้คือจะมีสีสันที่น่าทานมากขึ้น พอดีว่าซาร่ามีแค่นี้ก็จัดไปตามที่มีค่ะ ผัดไส้เรียบร้อยแล้วเราก็ตักออกพักไว้ ให้เขาเย็นตัวสักนิดนึงแล้วก็ใส่มายองเนสเพิ่มค่ะ วันนี้ซาร่าใช้มายองเนสเป็น2ยี่ห้อเลย เขาจะกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็เตรียมไข่ เมนูนี้จะใช้ไข่ในการเคลือบผิวขนมปังด้วย นี่ค่ะ เราทำทานเองก็เน้นไส้แน่นๆจุกๆไปเลยค่ะทุกคน วันนี้ได้ขนมปังโฮลวีตมาค่ะ นี่เลย ชุบไข่แบบนี้ค่ะทุกคน ได้ทั้งหมดกี่คู่นะ ประมาณ 4-5 คู่ค่ะ เราก็ทำการชุบไข่แล้วก็กริลลงในกระทะแบบนี้ เราจะใช้เวลาในการกริลตามสีที่เราต้องการเลย การทำอาหารเองก็ดีแบบนี้แหละค่ะ ทำให้เราได้อาหารตามอย่างที่ใจเราต้องการเลย ถ้าใครชอบทำเมนูมื้อเช้าง่ายๆนะคะ อย่าลืมลองทำเมนูนี้ทานกันในวันหยุดนะคะ แต่จริงๆแล้วใช้เวลาไม่นานค่ะ สามารถทำไปทานที่ออฟฟิศยังได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะกริลไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางๆ ซาร่าขอเพิ่มเนยอีกเล็กน้อย เนยที่ซาร่าใช้เป็นเนยชนิดเค็มค่ะ ของยี่ห้ออาราวารี จะมีติดตู้เย็นเลยทุกคน เวลาเราทำเมนูอะไรก็หยิบมาใช้ง่ายค่ะ บางครั้งใช้ ใส่ลงไปก่อนที่จะ ทอดไข่ดาว หรือไม่ก็ทำ ไข่ข้นให้น้องฟานนะคะ ช่างมาก่อนเวลาค่ะ เลยจะต้องย้าย แซนด์วิชมาหั่นด้านในค่ะทุกคน ก็ยังไม่ทันได้ชงกาแฟเลยค่ะ
เยอะแล้วลูกพอแล้ว ที่สูตรน้องฟานเหรอ บิสมิลลาห์
อร่อยมากเลยครับ
ตื่นมาก็ได้กินเลยนะ
ครับ
ล้างหน้ายังเนี่ย
ล้างครับ
กินกับอะไร
ซอสมะเขือเทศครับ
กินแก้มกับอะไร นมอะไร
นม
ชูนมหน่อย
ครับ
ชูนมหน่อย กล้องไม่เห็น ไมโล
และนี่ก็คือสูตรของซาร่าค่ะ ราดซอสพริก และก็เพิ่มมายองเนสอีกนิดนึง อร่อยสุดยอดไปเลย รอช่าง
แค่แก้วเดียวนะคะ
ล้างเครื่องกรองไม่ไหวค่ะ ขออนุญาตต้มน้ำในหม้อต้มเดิม ใครที่เคยติดตามซาร่า จะทราบดีว่าซาร่าใช้หม้อสแตนเลสอันนี้ต้ม น้ำก่อนที่จะติดเครื่องกรองนะคะ อร่อยถูกใจ คนชอบขนมปังค่ะ อย่าลืมไปทำเมนูนี้ทานกันนะคะ